Ford Mustang Shelby GT สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตำนานของวงการรถยนต์อเมริกันที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ที่ทันสมัยขึ้น ดุดันขึ้นและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า แต่ยังคงรักษาจิตวิญญาณของมัสเซิลคาร์อเมริกันไว้ได้อย่างเต็มเปี่ยม และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Ford ได้นำ Shelby GT สามร้อยห้าสิบ มาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ สร้างความตื่นเต้นให้กับสาวกความแรงทั่วประเทศ Ford Mustang Shelby GT สามร้อยห้าสิบ เป็นรถที่มี ดี เอ็น เอ ของสนามแข่ง โดยเฉพาะรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ที่มาพร้อมกับการอัปเกรดทั้งด้านสมรรถนะ การออกแบบและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่บนถนนและในสนามแข่ง ด้วยขุมพลัง วี แปด ที่ส่งเสียงคำรามแบบดิบๆ และการตอบสนองที่เร้าใจทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันก่อน Shelby GT สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าจุดสอง ลิตรแบบ Flat Plane Crankshaft ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ให้กำลังสูงสุดกว่า ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิดมากกว่า ห้าร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีดเท่านั้นเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่บริสุทธิ์และดุดันสุดขั้ว เสียงของเครื่องยนต์นั้นถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เพราะเสียงคำรามของ GT สามร้อยห้าสิบ นั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างจาก Mustang ทั่วไปด้วยเสียงที่มีความแหลมสูงแต่ลึก หนักแน่นและเร้าใจเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสัมผัสอารมณ์รถแข่งในทุกๆวัน ระบบช่วงล่างของ GT สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เทคโนโลยี MagneRide ซึ่งสามารถปรับระดับความหนืดของโช้คอัพได้แบบเรียลไทม์เพื่อการควบคุมที่แม่นยำทั้งในโค้งความเร็วสูงและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ตัวรถยังติดตั้งดิสเบรกแบบคาร์บอนเซรามิกขนาดใหญ่ทั้งหน้าและหลัง เพื่อประสิทธิภาพในการหยุดรถที่มั่นใจได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ในด้านการออกแบบภายนอก Shelby GT สามร้อยห้าสิบ ยังคงเอกลักษณ์ของ Mustang ไว้อย่างชัดเจนแต่เสริมความโหดและดุดันด้วยชุดแอโรพาร์ทรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าแบบใหม่ที่ออกแบบให้มีช่องดักอากาศขนาดใหญ่ ฝากระโปรงหน้าแบบน้ำหนักเบาพร้อมช่องระบายความร้อน สเก็ตข้างแบบสปอร์ตและสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่ที่เพิ่มแรงกดในความเร็วสูง ล้อแม็กแบบฟอร์จอขนาด สิบเก้า นิ้วหุ้มด้วยยางสมรรถนะสูงมิเชลินไพลอตสปอร์ตคัพสองซึ่งเป็นยางที่ถูกพัฒนาเพื่อใช้งานในสนามแข่งโดยเฉพาะ ทำให้ GT สามร้อยห้าสิบ มีการยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมแม้ในสภาวะที่ต้องใช้ความเร็วสูงต่อเนื่อง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร เราจะพบกับการตกแต่งที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความสปอร์ต พวงมาลัยแบบ flat bottom หุ้มด้วยอัลคันทาร่าเบาะนั่งแบบสปอร์ตจากริคาโรรองรับแรงกระแทกและการโค้งได้ดี คอนโซลกลางออกแบบให้มีความเรียบง่าย แต่เน้นประสิทธิภาพในการใช้งาน และแสดงผลผ่านหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบ Infotainment รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงจาก Bang and Olufsen ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม ทำให้การเดินทางในทุกเส้นทางมีความบันเทิงและความสะดวกสบายไปพร้อมกัน ด้านความปลอดภัย Shelby GT สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนก่อนการชนระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive และระบบเตือนมุมอับสายตารวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อความมั่นใจในทุกการขับขี่ ในปี สองพันยี่สิบหก Ford Mustang Shelby GT สามร้อยห้าสิบ จะมีการนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยผ่านทางตัวแทนจำหน่ายของ FordPerformance โดยจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีได้แก่สีขาว Oxford White สีดำ Shadow Black สีฟ้า Velocity Blue และสีแดง Race Red พร้อมสติกเกอร์ลาย Shelby ที่เป็นเอกลักษณ์ ราคาจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ดจุดสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและค่าภาษีการนำเข้า แต่สำหรับผู้ที่หลงใหลในความแรงและความเป็นตำนานของมัสเซิลคาร์อเมริกัน GT สามร้อยห้าสิบ ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ Shelby GT สามร้อยห้าสิบ ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์แต่คือสัญลักษณ์ของความแรงความกล้าและความหลงใหลในโลกของยานยนต์เป็นรถที่มอบประสบการณ์ขับขี่ที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความตื่นเต้น โดยเฉพาะในประเทศไทยที่มีถนนหลากหลายรูปแบบ รถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งการขับแบบทัวริงและการออกไปซิ่งในสนามแข่งแบบ One Track Day อีกหนึ่งจุดเด่นของ GT สามร้อยห้าสิบ คือความสามารถในการนำไปแต่งเพิ่มเติม ทั้งในด้านสมรรถนะและรูปลักษณ์ มีชุดแต่งจาก Shelby และ FordPerformance ให้เลือกมากมายรวมถึงอุปกรณ์เสริมจากแบรนด์ดังต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพหรือความโดดเด่นของตัวรถได้อีกหลายระดับ Ford Mustang Shelby GT สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก จึงเหมาะสำหรับคนที่รักการขับขี่ ชอบเสียงคำรามของเครื่องยนต์ วี แปด และต้องการสัมผัสความเร้าใจแบบอเมริกันแท้ๆ บนถนนเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมรถยนต์มืออาชีพ หรือนักขับที่แสวงหาความเร้าใจในทุกเส้นทาง GT สามร้อยห้าสิบ คือคำตอบของคุณด้วยจิตวิญญาณแห่งสนามแข่งเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและรูปลักษณ์ที่โดดเด่นเหนือใคร และสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ไม่ได้มีแค่ความแรง แต่ยังมีเอกลักษณ์และประวัติศาสตร์ GT สามร้อยห้าสิบ คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมหากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา The Car เพื่อรับชมคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆทั้งในไทยและทั่วโลกเราจะกลับมาพร้อมกับรีวิวและเรื่องราวของรถรุ่นใหม่อีกมากมายสำหรับวันนี้สวัสดีครับ